กับน้องคุณผู้ช่องเกมสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
โอ้ยคลิปนี้อยากจะบอกเอาคลิปเดียว
บ่บ่อยากได้เลี้ยว
ฮะ
บ่อยากได้เลี้ยว กูอยากได้คลิปใหญ่
ต้นน่ะ ต้นน่ะ
เป็นหยังล่ะ มีของไผล่ะ
โอ้ย
จ้า
โอ้ยลงไปได้ละ
ของไผก่อ มีสาลาเด้จับขึ้นจับขึ้นถ้าคลิปถ้าเอาปกเนี่ย
ฮะ
มี
ไปเอ้าเป็นโอ้ย บ่ได้คลิปเดียว
ก็อยู่ตรงๆ แต่ก็ยังงงเป็นอย่าง
ไม่ได้วะ
อีหมานมา โอ๊ยสวัสดีค่ะ อีผีกินเสียนมึง
ยืนตั้งอยู่
มันมาอยู่เนี่ยเสกเรียกอยู่กลางหลังแม่หันมาพอมันพอดี
โอ้ยน้องกับพ่อเบิ่งหน้านะ ยังก่อน พี่ไม่พี่ พี่ไม่พี่ไม่รับอาบน้ำตัดขนแล้ว พี่ไม่รับอาบน้ำตัดขนแล้ว ไปเบิ่งด้วยไปเบิ่งด้วย เงา เอ้ยเบิ่ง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 วัดดำแดงวัดแดง
ใจ
เงา
เปิดประทุนน่ะ
ไอ้เจ้ารับอาบน้ำตัดขนแล้วเด้อ เอาเอาไปไปจังบอกกัน
เห็นเต้าหัวมัน
บักไอ้คนนั่น
เออเออ
โอ้ยโมเสียไหม โอ้
เมาเสียไหน
โอ้โมเสียไหมบักต้นบักต้นบักต้นอยู่ว่าบักต้นน่ะ
มันมาปูสาดแล้วมันไปใส่บัว เออเอาเอา
บักต้นน่ะ
เอ้ย
ว่าอ่านไปว่าเสียให้เป็นบักแง่ปวดหัวเดียว
ว่าแม่นธรรมดาได้กูว่าใส่หกสิบพุ่น
หกสิบแล้ว
หมายถึงอายุมันบ่
ฮะ เออ โอ้ยบ่แม่น ใส่เสียในไหม
อันนี้คือใส่ซัก
เออ ใส่หกสิบ
นึกว่ามันอายุคนใจแต่นี่
บ่
ก็ดีเอาไป ก็จะไปเอาอันเราเลยตัวนี้
เอา โอ้ย หามึงเอ้ยกูหันกลับขึ้นมากูไปปล่อยม่านฟ้า
ใส่
เฮ็ดเสกเลยคืออยู่ข้างหลังผู้ชายคลิปอยู่แหม กูนายได้
ข่อยทำทางงอนไหนมัน
เป็นหยัง
ฮะ แต่มันหนีออกจากชีวิตข่อยมันย่างไปไหนมันก็สิมาอยู่ไหนแต่ข่อยซ้อมันอยู่นี่ข่อยก็เลยรำคาญ ก็เลยทำทางงอนมัน แต่มันย่างไกลไปเลย
เอามื้อนี้แฮงฮ้อนมันก็ว่าพัดลมมาให้ เอาแม่กูสิสุดแล้วบ่
เรียบร้อย
หาพัดลมให้แหน่
เอาไฟอยู่ใส่โอ้ยหามเงยเสียบปลั๊กอย่างเดียวมันอยู่นี่ เสียบปลั๊กเราไฟคือว่าติด
ไลฟ์แต่สตอรี่
จะเสียวออกมาจากลัง
เอามือเศร้ามือเศร้าเราก็ยกร่างไปแล้วก็ฆ่าสายไฟออกล่างพวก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 
หลังกวกกวก
เราบอกออกจากร่าง
ที่ <laughs> จะเป็นซีรีส์มึงหลายจ้ะ
แม่ม น้ำยังบ่ไหลอยู่จะเผาหรือจะเผาลูกใจเย็น น้ำมันบ่ไหลอยู่
เออ เขาปิดน้ำไว้ให้จักเขา เวลานี้มันใส่คนใส่หลาย
เขายังไม่ถามแล้ว
ฮะ
อีกคนมันยังไม่ทำ
ติเราปิดไว้เฮ็ดหยัง
เขาจะว่าปิดซื่อๆนี่ล่ะ
อ้าว
หมอลำปิดไว้ถ้าล้างถ้วยหมอลำอาบน้ำเปียก
เอ้า
จ้างหมอลำไม่อ่ะก็จ้างแต่รถแห่มาเล่นหรอก็เลี้ยวตัวจ้ะ
บ่ผู้ว่าอาจจะเป็นคน บ่ได้ออกเงินจำจักบาทนี่นะ เราจะมาล้างแค่ถ้วยนี่นะ
กดมันไปถามน้ำมันมาไหลเราที่น้ำมันคือมาไหล
เวอร์เลย
ปิดซื่อๆนี่ล่ะ เออซื่อๆว่ะ
ผู้ใด
เอาน้ำไปทะลักต้องหารถมาก
เอ้า สิจ้างหมู่ตุข่อยมาแต่อึดแต่อยากเฮ็ดหยังซะ ตาย เราบ่แม่นคน เราบ่แม่นคนเดะ
เป็นหมอลำ
<laughs> เราเป็นหมอลำ เราบ่แม่นคน โอ๊ย เมื่อยนำความคิดคนเดะ
มีแต่รถเขาก็สิไปขี่ใส่ห้องน้ำเจ้านั่นแหละครับ
อีหลีล้างเอาเด้อ สิขี้อัดผู้รู้ไว้
อุ้ย
<laughs> มันคืออุ๋ยแรงแท้
อยาก จัดเสียไหม ชื่ออะไรคะหนูหนูชื่อเด็กหญิงขี้อัดค่ะ ชื่อว่าพ่อไป ขอเด้อ
<laughs>
ใจเย็นใจเย็นกำลังตั้งใจ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
พวกเขาไร้บ้าแข้งหนักกว่า
เอาไปเงี้ย
เอาพัดลมให้แน่ละ เออ เดี๋ยวพัดลมมาแน่ละ ขอบคุณค่ะ เออ นี่ล่ะ โอ้ย เห็นบ่เขาเปิดตัวแฟนใหม่ ตัวแฟนมาจังได้
โอ้ย
ไอ้นี่แหละคือว่า
เดี๋ยวจักสิหาเพลงใดให้มันเข้านั่นแหม ไม่ยึกกุ้งแนมหน้าแนมหลัง
เย็นพี่เนี่ยปะ
เปลี่ยนหยัง
น้ำสิไหลน้ำได้
เดี๋ยวมือเศร้า
มื้อเช้ามื้อเช้าก็บ่ไหลเพราะว่าหมอลำบ่ได้ไปหมอลำต้องต้องไปอาบน้ำอยู่ดี เชียร์กูนี่
น้ำไหลตอนได้จนมาบ่ได้ขี่เด้อแม่ ในยามไปนั่งแค่เบ้
เด้อึดอยากบ่
เจ้าเอาขันนั้นไว้มองใด ตรงน้ำไว้ทาในเด้อ หรือเอาเช็ดชูไว้นำ นอนนอนนอนว่าว่าว่าไม่
เดี๋ยวมึงได้ล่ะว่ามึงสินอน
มันมันลบลิขสิทธิ์
มึงเอาเบาหลายของกู
มันลบลิขสิทธิ์
บอกนอนนอนอย่างนี้ ผมมาสูนแท้ เอาปลั๊กไฟอันหนึ่งไปใส่เนา
จักแล้วบนบ่หาบ่บ่หาบ่
เอา กูม่วนใส่สองอันเด้อล่ะ ฟังมื้อเช้าอ่ะ เอา
เอาไปเรียกขึ้นห้างนั่งเลย
จักเลยออกแล้ว
นี่แหล้ว อ้อมจานยาพ่อปู่ไปนี่แล้ว
เขาแล้วนอกจากแต่เขาแล้วใจ
อันนี้เขาก็ไปพุ่นเขาก็สิไปบูเต้นขนเขาบ่ต้องไปทางพุ่นเขาก็ออกไปทางพี่
แล่นขาเขาก็เลย
เออ
แม่มันยังไม่ถูกว่า
เตรียมขึ้นทางไว้เด้อบัดนี้เรียน หลงทางขุนเวทีประทันมัวเด้อ
อยู่ในรังมึงก็บ่มีแม่นบ่เนาโอ้ยแต่ว่ามื้อเช้ากูม่วนใส่ทั้งสองอันเด้ล่ะ มื้อเช้ากูเป็นคนเก็บตัว เก็บแม่ เอ้า กูบ่อยากกับปลั๊กไฟเสียบเออ ตั้งทหาร เออมันก็มาอยู่นี่กูเป็นคนม่วนทั้งสองอัน
ผมจะรักษาใจไว้มัน
แปลว่าเออมันเอาอันมันเอาออกมาแล้วมันเอาสายใส่ใส่นี่นี่ไว้ มันเลยเอาปลั๊กอันนี้ออก มันหล่น
มันคุยเขาแบบจะไม่จะได้ มันถอดมันนอนไปเลย
เออ
ยังก่อน ผู้ใด เนี่ยนึกว่ามันหนู นอนสี่ชั่วโมงเต็มๆขี่รถมาก็
ตื่นมาเรียนไทยกินบริษัทหอนกับผู้ใต้ของเรียนไปอาบน้ำอีหลีมันหอนแท้หอนเป็นตัวสั่งแม่แม่ของเรียนไปอาบน้ำ
อุ้ยก็จะเป็นวันเป็นตาสร้างตัวแต่ตอนนี้นอนในแอร์แท้ๆก็ยังแอร์ก็ยังบ่เย็น มันเงินไหล เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าบอกกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
หอนแบบ